สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Malihom in USA Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปลาสเวกัสค่ะ จุดหมายปลายทางเราคือลาสเวกัสแต่ก่อนที่จะถึงลาสเวกัสนะคะ เราจะพาแวะ รอบๆทางที่จะไปก่อนนะคะ คือเราจะผ่าน Ghost Town นะคะWhat they call นะ my love?
What's called?
What's name Ghost Town?
Calico Ghost Town.
คา
Calico Ghost Town used to be owned by Knott's Berry Farm years ago.
Calico Ghost Town นะคะ เดี๋ยวเราจะพาแวะตรงนั้นนะคะว่าจะเป็นยังไงเห็นยูทูบเบอร์อเมริกาค่ะเขาไปรีวิวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันกับ Malihom นะคะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูทิวทัศน์กันนะคะ ทางที่ไปจะไป ลาสเวกัสกันนะคะ ทุกคนอันนี้แบบเป็นภูเขาหัวโล้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูทิวทัศน์ก่อนถึงนะคะ Ghost ตอนนี้เรามาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ ก็มันเป็นเมืองค่ะ เมืองที่เป็นแบบ desert ทะเลทรายนะคะ เขาก็จะตั้งชื่อเมืองนี้ ตอนนั้นเมื่อสมัยนานแล้วที่เขาค้นพบเมืองนี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าที่เราอ่านเมื่อกี้นะ ก็จะทำเขาจะทำเหมือง silver มั้งคะเกี่ยวกับเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบแนวทะเลทรายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในเมืองนะคะ For free ไหม
No, we gotta pay $8 a person only if you pay here.
$8 นะคะ ทุกคนต้องจ่ายค่า
Hello, how you doing? Do we pay here? Here for two adults?
จอดรถด้วยนะ เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เมือง Calico Ghost Town นะคะ ดูค่ะ ด้านหลังค่ะ ก็จะเงียบเลยนะคะ มีรถจอดมาจอดไม่กี่คันเองค่ะ วันนี้เป็นวัน Wednesday วันพุธนะคะทุกคน วันพุธ ก็จะเงียบนิดนึงนะคะ เป็นวันทำงานนะ นี่นี่นี่ต้อนรับแบบนี้เลย ไม่ใช่ช่วงเทศ <laughs> เขาเป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนด้วยเลยตกแต่ง แต่ว่าชื่อเมืองเขาก็ชื่อเมือง Ghost Town ด้วยแหละ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูป้าย นี่ป้ายชื่อนะคะ Calico Ghost Town นะคะ in California นะคะ ซึ่งเรายังไปไม่ถึงลาสเวกัสนะคะ อันนี้เป็นทางพักทางผ่านนะคะ แล้วก็เราเลยแวะนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเมืองนะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะทุกคน
Hello, you called?
นี่นะคะบรรยากาศนะคะทุกคน ก็จะมีอะไรเนี่ย town hall ช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนเนาะเขาก็จะตกแต่งนิดนึงแล้วก็ชื่อเมืองเขาด้วยแหละ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนั่งกินแต่ว่า ไม่มีคนเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันนะคะ มาแล้ว ร้านแบบของฝากของที่ระลึกนะคะทุกคน ก็จะมีชุด <laughs> ข้างบน มีขนมด้วยอ่ะ ลูกกวาด ลูกกวาด มีขนมค่ะ แคนดี้
Oh, there's a restaurant
ลูกกวาด candy เต็มเลยนะคะ
Oh, okay, great. Okay. Where's the restroom in here?
There's one right after the restaurant if you go down, and then right after Gold Canyon if you're going up.
The Gold Canyon, which is very far.
No. If you look out the door, you'll see two wooden water towers.
Oh,
Yeah.
okay.
Sounds good. Where's the old mine they used to have there?
The Maggie Mine is back by the train, but it's not open.
Yeah, I know, but
<laughs> ทุกคนเมื่อกี้เราเข้าไปในร้านของที่ระลึกนะคะ วันนี้มันเป็นวันพุธนะคะ ทุกคนเป็นวันธรรมดาวันทำงานค่ะ คนเลยน้อยนะคะ เขาบอกว่าปกติวัน weekend นะคะ วันหยุดนะคะ คนจะมาเยอะกว่านี้นะ ก็เลยอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ คนก็จะน้อยน้อยมากจริงๆ เหมือนเมืองร้างเลยค่ะ แต่ก็ดีนะ คือเป็นเมืองที่ไว้สำหรับแบบ ใครที่จะไปลาสเวกัสอะไรเงี้ยค่ะ เป็นจุดพักนะคะ ทานอาหารแล้วก็แวะเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เป็นแบบแนวแลนด์มาร์ค อีกจุดหนึ่งเลยทีเดียว ดีอยู่นะ เมืองน่ารักเลยอะค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปหาอะไรกินรองท้องนะคะ มื้อกลางวันนะคะทุกคน แล้วก็ขับรถต่อไปลาสเวกัสนะคะ How far from Las Vegas from here?
150 miles.
About hour, 3 hour.
Well, about 2.5.
ก็ ทางที่เราจะไปลาสเวกัสก็เหลือประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ จากจุดนี้นะคะ ก็เราขับรถมานี่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
Look at the banner.
Yeah, I'm waiting here นะ ก็ดูนะคะ รอบๆ เออ มันแปลกตาดีอะ Why? แค่นั้นเหรอ ตอนนี้เรากำลังไปร้านอาหารนะคะ
Good morning.
Here.
You have to go?
No. ไม่เหมือนในหนังที่เราเพิ่งดูเลยอะ มันจะเป็นบรรยากาศแนวนี้เลย ดูนะคะทุกคนมันเป็นแบบแนวแบบทรายทะเลทรายแห้งแล้งเขาเอาน้ำมาจากไหนเนี่ย น้ำนี่แบบ น่าจะจุดขุดลึกอยู่เนาะ มันดูแห้งแห้งแห้งแล้งมากเลย
Hi, how are you doing today?
Yeah, good. Today have a little bit, not much people, not a lot นะ
No, yeah, it's midweek, so it's very slow. <laughs>
Yes.
On the weekends, it does get really busy.
Oh, so good luck for us too. <laughs> Not busy.
Oh yeah, not busy. <laughs>
<laughs>
You have a nice one, okay?
Yes. We looking for a restaurant
How much further is the restaurant?
Yes, the restaurant is right there.
over there.
Oh, it's right there.
Yes, it's on that
Oh.
Order.
stilted building. <laughs>
Oh, okay. Sounds good.
Thank you.
I think they just opened up as well, so
Oh, okay, great.
you guys picked the perfect time. <laughs>
11.
Yeah, really. Thank you.
โอ้อันนี้ก็มาดูบรรยากาศทางที่จะไป restaurant ร้านอาหารนะคะทุกคน Long time ago they have silver do silver here เหรอ
Yeah. Yeah. Get something to eat.
You clean your hand เลยอันนี้เป็นร้านอาหารของที่นี่นะคะทุกคน ซึ่งมันจะเป็นเหมืองเงินปะเมื่อก่อนคือเขาจะขุดเงินที่นี่อะค่ะ น่าจะประมาณนั้นแหละฮะ
Where do you get in?
เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันนะคะ ดูอาหาร นะคะทุกคน
Okay, what can I get for you?
Can I please order the club sandwich?
Okay, you want it on white or wheat?
Wheat.
อันนี้เป็นเมนูนะคะ
Do you have hint water refrigerated?
Okay.
Like cold?
The hint water?
Yeah.
Yeah, right by. Thank you.
ตอนนี้เรารอไส้กรอกอยู่นะคะ เราสั่ง what they call นะ
Same time.
My
Mm.
what you order for me?
Corn dog.
Satire.
อ๋อ เรากิน corn dog ค่ะทุกคน
What 2 hours?
ไส้กรอกนะ มาแล้วนะคะอาหารกลางวันนะคะ corn dog กินลองท้อง บอลลูน ตอนนี้เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะทุกคนกินแบบง่ายๆค่ะ corn dog นะคะ ก็อร่อยดีนะคะทุกคน เดี๋ยว เดินไปดูบริเวณรอบๆกันต่อค่ะ ก็จะเป็นเหมืองsilver เก่านะคะ เหมืองเงินเก่านะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ก็เดี๋ยว แจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแนว ที่ขุด เจาะ silver นะคะ เงิน ดินก็จะแห้งเลยค่ะ ที่อเมริกานะคะ จะมี แล้วแต่แหล่งเนาะจะมีแบบแหล่งขุดเงินขุดทองอะไรเงี้ย แต่ว่าโซนนี้คือเขาจะขุดทองนะ เอ้ยขุดเงิน เหมืองก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างล่างแต่เราไม่ลงไปนะ เพราะว่าเขาปิดก็จะอยู่เห็นไหมคะ เข้าไปข้างในนั้นนะคะ This way อ่ะ my love, this way or that way? โอ้ก็จะร้อนนิดนึงนะเนี่ย ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่น่าจะร้อนมากเลยนะคะทุกคน ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่น่าจะร้อนมากเพราะว่าแบบมันเป็นภูเขาหัวโล้นอ่ะ แล้วก็แบบเป็นทรายเป็นหิน ก็จะเห็นเป็นวิวทิวทัศน์นะคะ ก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นหินอะ ต้องระวังนิดนึงนะเนี่ย ก็บริเวณรอบๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย รอบๆเมืองก็จะเป็นแบบ เหมือง ขุดเงินอะไรประมาณเนี้ย ก็รอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันนะคะ ดูต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ รอบรอบเมืองนะคะ ฮัลโหล ก็จะมีโซนนั่งของร้านอาหารนะ แต่วันนี้รู้สึกว่าร้านอาหารเปิดเป็นบางร้านนะคะ เพราะวันธรรมดาคนน้อยค่ะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่เขาทำตกแต่งด้วยขวดแก้วนะคะ ขวดนะเนี่ย สวยดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเท้านะคะ ร้านรวงต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมีรถไฟตรงนู้นด้วย เดินลงนะตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วอะทุกคน หน้าเมี่ยงแน่เลย ดูนะคะ แฟนหาแล้วเนี่ย <laughs> ร้อนมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ ร้อนมากเลย เดี๋ยวใส่แว่นกันนะ แดดจ้าเลย ก็นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ก็อันนี้น่าจะเป็นลานแบบเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย คิดว่านะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วีคเอนนะ คนเลยมาไม่เยอะก็จะเห็นประมาณนี้ค่ะ คนมาน้อยมาก เพราะว่าเป็นวันปกติธรรมดา แล้วก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ทุกคนก็ คนมานักท่องเที่ยวมาก็ไม่เยอะมากค่ะ ให้ดูรอบๆ You want go there?
Huh? No.
ร้อนมาก ค่ะ
You went over there? What is that?
I'm already
What is it?
Nothing. ก็เป็นไงคะเพื่อนๆได้เห็นGhost Town นะคะ ก็เป็นเหมือนแบบเป็นเหมืองเก่าอะค่ะขุดพวกเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้แบบมันก็จะเงียบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ท่ามกลางภูเขาหัวโล้นทะเลทรายนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนก็จะเพลิดเพลินกับคลิปนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Malihom in USA Channel กันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แต่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ